สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ตอนนี้ช่อง Destiny Draw เราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านความรักให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก่อนอื่นก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจและสนับสนุนช่องของเราต่อไป และตอนนี้เราก็เลือกไพ่กันครบแล้วนะครับมาเริ่มดูกันเลย โดยจะเริ่มจากเรื่องราวความรักของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วนะครับ ไพ่ของตัวคุณนะเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์นะ ดูคุณจะมีสิ่งที่ต้องเก็บเงียบเก็บงำความรู้สึกบางอย่างเอาไว้อะ ด้วยความรู้สึกเข้าใจถึงสิ่งต่างๆทางความรักที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดีนะ แม้ว่าจะต้องมีการจำทนกับสิ่งที่มันไม่ได้ดังใจบ้างนะ หรือรู้สึกว่ามันมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะแต่คุณก็ยังคิดถึงความรักความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันนะแล้วก็ยังอยากที่จะทำให้ความรักที่มีตรงนี้มันได้เดินหน้าพัฒนากันต่อไปเรื่อยๆดูนะครับเนี่ย แล้วตัวอีกฝ่ายนึงนะ ดูเขาจะมีความคิดอะไรเยอะแยะมากมายอยู่ในหัวนะครับเนี่ยมีสิ่งให้มองแล้วก็ให้ทำเป็นเป้าหมายในใจค่อนข้างเยอะมากอะ ซึ่งไอ้สิ่งต่างๆตรงเนี้ยมันก็ทำให้เขาอะเริ่มทำตัวผิดแปลกไปจากเดิมดูจะไม่ใช่คนเก่าที่คุณเคยรู้จักมา หรือเขาอาจจะเริ่มทำตัวแยกห่างจากคุณไปในช่วงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย สถานการณ์ในช่วงนี้มันจึงเป็นช่วงที่พวกคุณนะจะพยายามลุกมาเดินหน้าทำกับสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังกันอยู่นะ โดยที่เป้าหมายนะอาจจะแตกต่างกันไปสักหน่อยหนึ่งนะคนหนึ่งอยากจะเดินหน้าทำสิ่งต่างๆเพื่อความรัก ส่วนอีกคนหนึ่งจะมองไปที่เป้าหมายมองไปที่ธุระส่วนตัวของตัวเองอ่ะไม่ค่อยมาใส่ใจกับความรักตรงนี้กันสักเท่าไหร่นะจนอาจจะก่อให้เกิดปัญหาความตึงเครียดบางอย่างขึ้นมาระหว่างกันนะครับเนี่ยการพยายามเดินหน้าทำสิ่งต่างๆตรงนี้ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาอาจจะมองว่ามันเป็นความน่ารำคาญก็ได้นะเนี่ย ซึ่งถ้าหากว่าเป็นเพราะว่าเขามีธุระหน้าที่สำคัญที่ต้องไปทำอ่ะมันก็คงดีไปนะครับ แต่ถ้าหากว่าเขาอ่ะมีเป้าหมายทางความรักใหม่ๆเข้ามาให้ได้ไปมองและสนใจกับมันเนี่ยมันก็คงเป็นสิ่งที่แย่สักหน่อยนะในเรื่องราวความรักของพวกคุณนะ แต่ยังไงก็ขอให้เป็นทางแย่ๆลายๆที่ไม่ขอให้เกิดขึ้นนะครับ แล้วไพ่บทสรุปเนี่ยเรื่องราวความรักของคุณในเดือนนี้มันจะเป็นการวางตัวนิ่งๆเพื่อรักษาสถานการณ์ทางความรักเอาไว้อะให้มันยังคงปกติอยู่เหมือนเดิม แม้ว่าจะรู้สึกถึงปัญหาบางอย่างที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ตามนะ แต่จะเก็บงำเก็บเงียบความรู้สึกแย่ๆเอาไว้อะ เนี่ยแล้วก็เดินหน้าทำสิ่งที่ดีกันเพื่อความรักต่อไปอะ หรือมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่แย่ขนาดนั้นก็ได้นะเพราะไอ้การที่คู่ของคุณเขานิ่งไปเนี่ยเขาอาจจะไปทำธุระของตัวเองอยู่ก็ได้อะ ก็ขอให้ค่อยๆดูสถานการณ์ทางความรักกันไปนะครับ อืมทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ อืมหน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยดูแล้วมันก็มีสิ่งแย่ๆเกิดขึ้นมาแต่ว่ามันก็เป็นสัญญาณที่ดีทางความรักของคุณนะครับเนี่ยเพราะว่าเขาเองก็ไม่ค่อยชอบกับสถานการณ์ตอนนี้สักเท่าไหร่อ่ะ ไพ่ห้าถ้วยอ่ะเขาก็มีความรู้สึกแย่ๆเศร้าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะ แล้วก็ไพ่ Temperance อ่ะมันเป็นการที่เขาอ่ะต้องพยายามควบคุมจัดการทำสิ่งต่างๆค่อนข้างเยอะมากอ่ะในช่วงนี้อ่ะ อาจจะต้องมีการเดินทางไกลของตัวเขาก็ได้นะเพื่อไปทำธุระหน้าที่ที่เขามองอยู่เป็นสิ่งที่ต้องรับผิดชอบทางตรงจุดนั้นน่ะ เนี่ยแล้วชีวิตเขาก็จะดูยุ่งยุ่งหนักเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะเขาเองก็พยายามเดินหน้าทางความรักกับคุณเพียงแต่ว่ามันจะไม่สามารถมามองเรื่องความรักอย่างเดียวได้อะมันก็เลยเป็นสิ่งที่ยากลำบากใจกับเขาสักนิดหนึ่งอะที่จะควบคุมทำสิ่งต่างๆให้มันดีทางเรื่องราวความรักแล้วก็หน้าที่การงานเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าไพ่ออราเคิลจะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง หน้าไพ่ใบนี้ก็มาบอกให้คุณอ่ะ มองเฉพาะสิ่งที่ดีความรักที่มีอยู่ในใจกันเข้าไว้นะ อาจจะมีอะไรแย่ๆเกิดขึ้นมาทำให้คุณเนี่ยมีความคิดมากกังวลวิตกเกินไปทางด้านความรักอ่ะ เนี่ยก็ขอให้คุณทำใจสบายๆแล้วก็มองโลกในแง่ดีไว้สักหน่อยนะครับเนี่ย การนิ่งเงียบไปของเขาอ่ะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่แย่ขนาดนั้นก็ได้อ่ะยังไงก็ขอให้ค่อยๆดูสถานการณ์กันไปนะครับอย่าไปหาเรื่องให้ต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ทำให้ความรักมันแย่ลงอ่ะควรจะเป็นกำลังใจให้คู่ของคุณอ่ะเขาได้เดินหน้าทำสิ่งต่างๆตรงนี้ได้ต่อไปดีกว่านะ โอเค ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทางด้านความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะครับ อืมหน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยก็อาจจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเหมือนกับว่าคุณอ่ะยังต้องอยู่ในสถานะโสดๆแบบนี้ไปก่อนนะหากจะมีความรักอะไรเข้ามาเนี่ยก็เหมือนกับคุณจะไม่สามารถเปิดเผยในเรื่องราวความรักที่มีต่อกันได้ตรงนี้นะครับเนี่ย มันต้องเก็บเรื่องราวต่างๆเอาไว้ในใจเอาไว้มากกว่า เนี่ยเราก็ต้องมารู้สึกผิดหวังคิดมากเสียใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะกับความรักที่มันไม่ได้ดั่งใจในช่วงนี้นะครับเนี่ย หรืออีกแง่หนึ่งก็คือคุณอาจจะไม่พบเจอใครเข้ามาในช่วงนี้ก็ได้นะ ซึ่งคุณก็ต้องลองมองย้อนไปที่ตัวเองอะว่าคุณอะเปิดโอกาสให้ความรักต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่ตัวคุณหรือเปล่า เพราะถ้าหากว่าคุณอะมีมาตรฐานบางอย่างที่มันสูงเกินไปแล้วก็คอยปิดกั้นกับความรักที่เข้ามาเนี่ยมันก็คงยากนะครับที่จะพบเจอกับความรักในเดือนนี้เนี่ย หรืออีกแง่หนึ่งก็คือคุณอาจจะพบเจอความรักกับคนที่เขาปิดกั้นตัวคุณอยู่ก็ได้นะ ไม่เปิดให้คุณเข้าไปสู่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้เนี่ยแต่คุณก็เหมือนกับรักเขามากนะจนอยากที่จะครอบครองเก็บเขาไว้กับชีวิตตัวเองเนี่ยเนี่ยแล้วไอ้ความรักที่มันเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันก็เลยทำให้คุณคิดมากตรงจุดนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณน่ะเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ อืมหน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยดูเหมือนมันก็จะมีแต่เรื่องงานกับความมั่นคงที่อยู่ในหัวเขาอย่างเดียวเลยนะ บางทีคุณกับเขาอ่ะอาจจะได้มาพบเจอกันในเรื่องการงานการเงินที่ต้องทำอะไรร่วมกันนะ แล้วคุณก็ไปเดินหน้าทำความรักอะไรกับเขาเนี่ยแล้วเขาก็ไม่ค่อยชอบใจกับตรงจุดนี้นะ เนี่ยไพ่สามดาบมันมาเขาก็รู้สึกผิดหวังเหมือนกันนะที่ คุณเข้าไปหวังอะไรในบางอย่างในตัวเขาอยู่อ่ะ การที่คุณอยากจะเดินหน้าทำความรักเนี่ยเขาก็ไม่ชอบแบบมันก็จะเป็นการเดินหน้าใช้ชีวิตแบบอึดอัดสักนิดหนึ่งนะ เนี่ยเขาก็รู้สึกไม่สบายใจอ่ะ ที่คุณไปชอบเขาอ่ะ นี่ก็ขออ่านไปตามหน้าไพ่นะครับ โอเคทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง อืมคุณก็ได้ไพ่พระแม่ศักดิ์สิทธิ์นะก็คงต้องอาศัยการเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะที่จะมาช่วยเหลือกับความรักของคุณนะครับ คุณอาจจะลองหาข้อมูลนะว่าไปทำบุญที่ไหนไหว้พระขอพรที่ไหนแล้วมันจะทำให้ความรักของคุณมันดีขึ้นได้เนี่ย ก็ลองทำตรงจุดนี้ดูนะ ซึ่งก็ไม่รับประกันผลนะครับว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าอ่ะหรืออีกแง่หนึ่งก็คือไอการที่คุณมีความว้าวุ่นใจในเรื่องความรักที่มันมากเกินไปในตอนนี้ อาจจะเป็นการให้คุณอ่ะทำใจให้ผ่อนคลายสบายลงอ่ะแล้วก็เดินหน้าทำบุญทำใจให้มันมีความสุขสบายมากขึ้นอ่ะพอคุณคิดดีทำดีอะไรหลายๆอย่างสิ่งดีๆต่างๆนะมันน่าจะมีแรงดึงดูดที่จะนำสิ่งดีๆเข้าสู่ตัวคุณได้นะครับเนี่ย ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนมีคู่กันบ้างนะ อืมหน้าไพ่คนที่มีคู่ครองแล้วคุณอาทิตย์นะดูแล้วมันก็จะมีสิ่งที่อึดอัดใจที่ต้องพยายามอดทนอดกลั้นต่อสู้กับความรักครั้งนี้อยู่อ่ะ เนี่ยไพ่เก้าไม้เท้าอ่ะคุณก็มีสิ่งที่คุณไม่ค่อยชอบใจมีปัญหาทางด้านความรักอยู่นะแต่คุณก็ยังอดทนอ่ะยังอยากจะรักษาความรักครั้งนี้เอาไว้อ่ะ ไม่เปิดเผยในเรื่องราวแย่ๆในใจออกมาแล้วก็ไพ่สิบเหรียญเนี่ยคือคุณก็ยังพยายามทำให้ความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มั่นคงสมบูรณ์มอบการช่วยเหลือที่ดีให้แก่กันอยู่นะยังทำหน้าที่ของคู่รักที่ดีอยู่อ่ะ แล้วก็เป็นไพ่ The World คุณก็อยากจะรักษาความรักครั้งนี้เอาไว้ให้มันมีความมั่นคงสมบูรณ์ซึ่งกูดูแล้วเนี่ยคุณก็สามารถทำตรงจุดนี้ได้ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไพ่ห้าเหรียญเนี่ยอย่างที่บอกอะว่ามันเป็นความพยายามโดยที่ต้องอดทนอดกลั้นกับสิ่งแย่ๆไว้ในใจไง คุณก็มีสิ่งที่ไม่ค่อยชอบใจแล้วก็อึดอัดใจอยู่บ้างอะแต่ว่าคุณก็สามารถควบคุมสิ่งต่างๆสถานการณ์ตรงนี้เอาไว้ได้ดีนะครับ ก็จะเป็นความรักที่มันสุขปนทุกข์สักนิดหนึ่งนะ อืมก็ขอเอาใจช่วยคุณผ่านกับตรงจุดนี้ไปได้นะครับเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวคู่ของคุณน่ะเขาคิดอะไรคุณอยู่นะครับ อืมในความคิดของเขาเนี่ยดูเขาจะค่อนข้างมีอิสระในตัวเองค่อนข้างสูงมากเลยนะ มีสิ่งที่เป็นเป้าหมายแล้วก็เดินหน้าทำกับตรงจุดนั้นน่ะ เนี่ยไพ่ The Fool อ่ะตัวเขาอ่ะก็จะทำอะไรตามใจตัวเองสักหน่อยนะครับในช่วงเดือนนี้เนี่ย แล้วก็ไพ่ Queen เหรียญ มันเป็นสิ่งที่เขายึดมั่นอยากจะรักษาตรงจุดนั้นเอาไว้อ่ะมันน่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานที่เขามองอยู่อ่ะแล้วก็อยากจะเดินหน้าทำกับมันไงเขาก็ไม่อยากที่จะเสียโอกาสที่ดีตรงนั้นไปอ่ะ เนี่ยแล้วก็ไพ่สองไม้เท้าอ่ะมันเป็นเหมือนกับโอกาสดีๆทางการงานหรือการเจริญเติบโตก้าวหน้าของตัวเขาอ่ะ แล้วเขาก็มุ่งหน้ามุ่งเน้นทำกับตรงจุดนั้นอยู่โดยที่ไม่ได้มองกับความรักที่มีกับคุณสักเท่าไหร่ไง เนี่ยก็เลยเป็นที่มาของความอึดอัดใจของคุณนะครับเนี่ยตรงเนี้ยก็ขอให้คุณทำใจปล่อยวาง แล้วก็คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนเขาจะดีกว่าไปรู้สึกเสียใจน้อยใจกับความรักที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ย ทีนี้เรามาดู oracle กันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงความรู้สึกอ่อนไหวจิตใจที่ค่อนบอบบางเป็นพิเศษในช่วงเดือนนี้นะผมว่ามันเป็นคำเตือนคำแนะนำมาว่าคุณต้องทำใจให้มันหนักแน่นมากขึ้นนะ อย่าใจน้อยง่ายเกินไปในเดือนนี้นะครับ เพราะสิ่งต่างๆตรงนี้มันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาที่มันใหญ่มากอะ ความรักของพวกคุณอาจจะไม่มีปัญหาอะไรกันก็ได้นะ การที่เขานิ่งเงียบเดินหน้าทำใช้ชีวิตของเขาไปเนี่ยเขาก็มีสิ่งที่จำเป็นของเขาอยู่อะ เนี่ยควรจะทำใจให้หนักแน่นมองถึงหลักการและเหตุผลต่างๆอ่ะ แล้วก็ปล่อยวางกับความรู้สึกที่มันรุนแรงในใจลงไปบ้างนะความรักของคุณน่าจะเดินหน้าไปได้ดีในช่วงเดือนนี้นะครับ โอเคก็ขอให้คนวันอาทิตย์มีความรักความสุขที่ดีในเดือนนี้นะพบเจอทางออกที่ดีกันได้แล้วก็มีความสุขกันนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ